สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับจินนี่พาเพลินอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้จินนี่สิพามาเบิง หมูแม่สาวของจินนี่เนาะพี่น้อง มื้อนั้นจินนี่ได้เอาขี้พ่อพันธุ์เนาะพี่น้อง เอาขี้หมูพ่อพันธุ์มาให้ แม่พันธุ์ของ ของแม่หมูให้แม่หมูดมเนาะจ้า มาเบิ่งว่า อ่าสามมื้อแล้ว แม่หมูเป็นจั่งใดแหน่เนาะพี่น้อง สามมื้อแล้วนี่มีอาการขึ้นสัดแล้วพี่น้อง บ่ต้องไปซื้ออิหยังให้มันเสียเงินเสียทองพี่น้องจ้า นี่ ขึ้นสัดแล้วพี่น้องจ้านี่ บ่ต้องไปซื้อสเปรย์ซื้ออิหยังกิน หมูตัวผู้เนาะพี่น้องจ้า คอกหมูจินนี่บ่มีพ่อพันธุ์เนาะพี่น้อง บ่มีพ่อพันธุ์ได้ไปขอ ขี้หมูพ่อพันธุ์คอก ฟาร์มข้างๆเนาะพี่น้องเอามาให้แม่พันธุ์ของจินนี่ดมเนาะ ไปเอาแค่ขี้หมูพี่น้องจ้า นี่อาการขึ้นสัดนี่ชัดเจนแฮง สังเกตได้จิมีเพิ่นก็เป็นสีชมพูเนาะพี่น้อง ขึ้นสัดแล้ว มื้อนี้ก็พามาเบิงมาตาม คลิปก่อนนะพี่น้องจ้าว่าเอาขี้หมูมาให้แม่หมูแม่พันธุ์ดมเป็นจั่งใด หมูขึ้นสัดไป นี่ อันนี้เป็นขี้หมูตัวผู้ที่มื้อนั้นเจนนี่เอามาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ดมกลิ่นเนาะพี่น้อง มีอาการขึ้นสัดแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาเบิงมา ขึ้นสัดแล้วพี่น้อง สามมื้อบ่พอสามมื้อพี่น้องจ้า มีอาการขึ้นสัดแล้วสิมีสีชมพูแล้ว เป็นหมูแม่สาวเนาะพี่น้อง ได้ครบเจ็ดเดือนแล้วนี่พี่น้องจ้า ครบเจ็ดเดือนก็ได้เวลาที่ เราจะผสมพันธุ์แม่หมูได้แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้เวลา ให้อาหารเพิ่นเนาะพี่น้องหิวน่ะฮ้องพี่น้องจ้า เดี๋ยวพามาเบิ่งแม่พันธุ์ตัวนี้เนาะพี่น้อง แม่พันธุ์ตัวนี้ก็กำหนดคลอดกับวันที่เก้าอีกสองมื้อเนาะพี่น้องจ้านมกับเป่งแน่แล้วบ่ต้องคืนลูก เบิ่งเพิ่น ขึ้นมาเดี๋ยวยังบ่ได้เวลากินยังบ่ได้เวลากิน อ่าจิมิทางนี้ก็ตรงแล้วนี่ กำหนดคลอดอีกสองมื้อเนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้ ใกล้แล้วอันนี้ก็คลองคือกันพี่น้องจ๋า เที่ยวมาเบิงมาส่องเบิงเรื่อยเนาะพี่น้อง ท้องเพิ่นก็อยากลงแล้วใกล้แล้วพี่น้องจ๋า ใกล้สิได้ลูกหมู ได้ลูกหมูอีกแล้ว นี่แม่พันธุ์ตัวนี้ก็ มีอาการขึ้นสัดแล้วพี่น้อง บอกเลยว่าวิธีนี้ได้ผลแน่นอนพี่น้องจ๋าบ่ต้องไปซื้อสปงสเปรย์ฉีดอิหยังให้ยุ่งยากนะพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อสเปรย์ฉีด กลิ่น กลิ่นสเปรย์กลิ่นของหมูตัวผู้เนาะพี่น้องบ่ต้องไปซื้อยากบ่ต้องเสียเงินเนาะพี่น้องจ๋าใช้วิธีนี้ ได้เลยจ้ะ เอาขี้หมูแม่เอาขี้หมูพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องเอามาไว้ใกล้ๆนี่ ให้แม่พันธุ์ของเฮาดมพี่น้องจ๋าเพิ่นก็สิได้กลิ่นของหมูตัวผู้เนาะพี่น้องก็มีอาการขึ้นสัดบัดทีนี้พี่น้องจ๋าบ่ต้องไปเสียเงินให้มันยุ่งยากเนาะพี่น้อง วิธีของจินนี่คือได้ผล ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องจ๋านี่การันตีได้เลย บางคนเนาะเพิ่นก็โอ้ยบ่ต้องไอ้นี่ยุ่งยากไปซื้อสเปรย์มาฉีด จินนี่บ่เคยฉีดจักเทื่อพี่น้องจ๋า นี่จิมมี่เพิ่นสีชมพู ขึ้นสัดแล้วพี่น้อง วิธีนี้ได้ผลได้ผลแน่นอนพี่น้องจ๋าขี้หมูตัวผู้มาให้เพิ่นดมเลย จินนี่ก็สิได้ทับคือกันพี่น้องจ๋าโทรไปจองน้ำเชื้อแล้วเนาะพี่น้องก็สิ เอาน้ำเชื้อมาทับให้เพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้จินนี่ก็พามาอั่น มาเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า ต่อจากคลิปเก่าเนาะคลิปที่เอาขี้หมูพ่อพันธุ์มาให้แม่พันธุ์ดมเออเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องอาการหมูเป็นจั่งใดขึ้นสัดหรือยังมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็จินนี่ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องจ๋า มาตามผลเนาะพี่น้องมาตามผล ขี้หมูตัวผู้ของเฮาได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมูของเฮาก็ได้ขึ้นสัดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องจ๋ารอแต่มื้อทับเนาะพี่น้อง เจนนี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจนนี่ในเด้อ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ